นะครับ ก็อยู่ที่ร้านของ คุณพรเทพนะครับ อยู่ในย่านของวงเวียนใหญ่นะครับเป็นเครื่องเสียงแอมดูหนังฟังเพลงตู้ลำโพงนะครับ
ครับ
เฮียว่ามีรุ่นไหนนะรุ่นใหม่มาใหม่
มีมาใหม่ก็พวก Sound Atmos พวก Digital Plus เนี่ยไอ้สีดำๆเนี่ย
ครับผม Sound Atmos นะครับ
เนี่ยพวกเนี้ย
เป็น
มีมาร่วม30เครื่องนะ
ระบบ เขาเรียกว่าระบบดูหนังที่
ระบบใหม่ปัจจุบันเนี้ย ครับ
<coughs> มีเสียงข้างบนด้วยเฮียที่เฮียบอก
ใช่ครับ Sound Atmos อ่ะเขาเรียก Sound Atmos อ่ะ
อ๋อ
ระบบ Digital Plus
นะครับ
เมืองนอกเขาเรียก Digital Plus ดิจิตอลบวก
นี่ใครสน
ไอ้บวกก็คือ Atmos นั่นแหละ
ครับผมใครสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ลำโพงเป็นแอมดูหนังนะครับ
ครับ
แล้วก็ ตัวใหญ่เนี่ย
นี่แหละ เยอะมาก โอ้ย
Yamaha A1 นะ
A1 เนี่ยมี6ตัวครับ A1 มีทั้งหมด6ตัว
นี่ซับวูฟเฟอร์ตัวใหญ่หนักอึ้งเนี่ย
เอ้ยวันนี้ขายไปตัวเว้ยเออใช่
<laughs> ตัวนี้ นะครับ
ไอตัวนี้ผมว่า เกือบจะเจอเนื้อคู่แล้ว
โอ้โห
ใช่ครับใหญ่มากเลย
ใหญ่มากนะครับ
Panasonic
นี่นะครับ ของออนเกียวนะ
ผมก็ยังทึ่งกับมันเลยเนี่ยไอ้ Panasonic มันทำถึงขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้ของ Panasonic นะครับ เป็นซับวูฟเฟอร์นะครับ
<laughs> Panasonic มันทำถึงขนาดนี้เลยใครจะไปนึกถึงว่า Panasonic มีแบบนี้ด้วย
นะครับ สนใจอยากฟังเสียงนะครับ
ครับ
อยากมาดูสินค้านะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็แวะเวียนเข้ามานะครับ อยู่ย่านวงเวียนใหญ่นะเดี๋ยว
ไม่ผิดหวังเลยครับพี่ แล้วผมคัดสินค้าด้วยนะสินค้าจะเป็นเกรด
<laughs>
A นะ
ครับผม
ผมบอกเลยสภาพและความสมบูรณ์นี่เต็มร้อยหมดนะ
ครับผมยังไงก็แวะมาดูนะครับนะ
ความสมบูรณ์
แวะมาดูได้นะครับ
ครับผมความสมบูรณ์นี่เต็มร้อยเลยผมบอกให้เลย
ผ่าน ความ การันตีความ
ครับ
สินค้านะครับ เต็มร้อยแน่นอนนะ นี่นะครับ
เทสให้ดูเต็มระบบหมด ใช่ครับ
<laughs> อันนี้ทำคลิปสั้นเนี่ยเดี๋ยวให้ดู
ครับผม
บรรยากาศของร้านนะครับ
ไอตัวแปลกๆเนี่ยเดี๋ยวไม่เหลือให้ดูไอตัวแปลกๆเนี่ยเขาเรียกแปลกๆโอ้โห
เห็นตัวเล็กๆอย่างนี้เสียง ไม่ใช่เล็กนะ
โอ้ผมลองให้ดูหลายครั้งแล้ว
ตัวเล็กเสียงไม่เล็กนะครับเสียงแบบสุดยอดนะ
ผมลองให้ดูหลายครั้ง
เนี่ยท่านผู้ชมมาดูได้นะ
ใช่ครับ
bookshelf นะ จะเห็นว่า
แต่ผม จะว่าอะไรอย่างไหม บางคนน่ะ การปรับการใช้งานของแอมอ่ะ
ครับ
ปรับไม่ถูกกันนะ มันจะทำให้ดูลำโพงเนี่ยแบบคุณภาพต่ำไปเลย
อ๋อมันเกี่ยวกับการปรับเสียงด้วยนะใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับมันต้องปรับการใช้งานให้เป็น
อืม
จูนเครื่องเนี่ยให้เข้ากับลำโพงสมัยใหม่เนี่ย
ครับ
ครับแต่ถ้าใช้ พอการปรับการใช้งานไม่เป็นเนี่ย จากประสบการณ์นะจากลูกค้าที่เคยคุยกับผมเนี่ย
ครับ
รู้ป่ะ บางคนเนี่ย เขาก็จะเข้าใจว่า ลำโพงมันรุ่นเล็ก
อืม
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เขาก็ไปซื้อลำโพงใหญ่บางคนเขาไปซื้อลำโพงใหญ่นะที่เป็น
เออ
tower
ครับ
แล้วเสียงมันเบลอ
อืม
เสียงมันไม่โฟกัสเหมือนอย่างกับ ที่ผมลองให้ฟัง
อืมนะครับ
มันดังใช่แต่เสียงมันไม่คมชัด
อืมอันนี้ก็คือ สื่อว่าตัวเล็กแต่เสียงมันแน่นนะ
ใช่มันอยู่ที่การปรับการใช้งานเท่านั้นเอง
มันอยู่ที่การปรับ การใช้งานนะครับเนี่ย
ใช่
โอเคครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ถ้าใช้งานไม่เป็นเนี่ยมันจะเกิดการอะไรรู้ไหมถ้าใช้งานไม่ถูกอะปรับการใช้งานไม่ถูกกับแอมสมัยใหม่เนี่ย
อืม
หรือบางคนเนี่ยซื้อ bookshelf ไปใช้กับแอม integrated มันใช้ด้วยกันไม่ได้
อ๋อ
กับ integrated แอม integrated รุ่นเก่าใช้กับลำโพง bookshelf ไม่ได้
อืม
ใช้ได้เหมือนกันก็คือคุณเปิดฟังเบาๆสบายๆโอเคได้
อืม อืม
แต่ลำโพง4นิ้ว5นิ้วอ่ะมันไม่ให้เบสเหมือนยุคเก่าหรอก
อ๋อ
เหมือน10นิ้ว10นิ้ว12นิ้วสมัยก่อนอ่ะ
ครับ
แต่ผมเคยพูดไปแล้วนะแต่พูดก็ซ้ำอีกนะ
<laughs>
แต่ลำโพงใหญ่เนี่ย
มันต้อง FC ใหม่ๆมาฟัง
แต่ลำโพงใหญ่เนี่ยเวลาคุณเปิดดังอ่ะมันถึงจะเพาะ
อืม
8นิ้ว10นิ้ว12นิ้วเนี่ยที่เป็น3ทางอย่างมาตู้ไม้ใหญ่ๆอ่ะ
ครับ
แต่เวลาคุณเบาอ่ะ เวลาเบาจะฟังสบายๆภายในบ้านเนี่ย
อืม
รายละเอียดมันทึบ
อืม
มันไม่ออกมาใสสบายหูแต่ลำโพง
อ๋อ
bookshelf มันทำได้
ลำโพง bookshelf นะครับอันนี้คือ
ครับ
การใช้งานของลำโพง bookshelf นะครับ
แต่ว่ามันอัดไม่ได้นะ
<laughs>
มันไม่ใช่ลำโพงที่ทำออกมาอัด
อืมมันทำมาเพื่อให้เราฟังในห้อง
ใช้กับแอมรุ่นเก่าไม่ได้เอางี้ดีกว่าลำโพง bookshelf อะ
อ๋อเออเออ อืม
แต่ถ้าใช้กับแอมรุ่นใหม่ไม่ว่าจะเป็น A1 ตัวใหญ่เท่าตึกเท่าอะไรก็แล้วแต่นะผมบอกให้ฟังนะ
ครับ
ใช้ bookshelf แล้วก็ใช้ซับวูเฟอร์ในการ control เสียงเบส
อืม
แต่ bookshelf คุณก็ปรับจูนเครื่องเนี่ย ให้เข้ากับลำโพง bookshelf แล้วคุณก็เปิดอัดได้ลำโพงเสียงไม่แตก
อืม
ที่ผมเคยเปิดลองแล้วที่เสียงดังบึ้มบั้มบึ้มบั้มอ่ะ
ใช่ใช่
เสียงไม่แตกอ่ะแล้วเสียงยังคมชัดอยู่เหมือนเดิมด้วย
เคยลอง เสียงยังชัดอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ไหมฮะ
นะอันนี้ก็คืออยากฟังเสียงต้องมาที่ร้านนะครับนะ
อยากจะเข้าใจจริงๆอ่ะต้องมาฟังแล้วผมก็เปิดให้ฟัง
ครับผมโอเคครับเนี่ย
ผมจะเปิดให้ฟัง
โอเคครับขอบคุณนะครับวันนี้ก็
ครับ
สั้นๆนะครับร้านคุณพรเทพนะครับ
ครับผม
โอเคครับสวัสดีครับเฮียสวัสดีครับ
นั่นแหละ ครับสวัสดีครับผม